คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการ นิวพาซ่า ซีซั่น 2 จบแล้วชมรายการ Walk In ค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นิวนวลมาแล้วครับ สวัสดีครับผมนี่คือนิวพาซ่านะครับ เจอกันทุกวันเสาร์บ่าย3:35 น.ทางช่อง 7 HD ครับ วันนี้นิวนวลมีนัดกับคู่สามีภรรยาที่บอกเลยว่าเขาหวานฉ่ำแต่จะหวานกันกี่โมง เดี๋ยวมาหาคำตอบกันครับวันนี้นัดมาที่นี่นะครับ ร้านข้าวโซอีครับ เป็นร้านข้าวซอยจากจังหวัดเชียงใหม่ ที่ดังมากๆตอนนี้เนี่ยเขามาเปิดสาขาใหม่นะครับที่กรุงเทพแล้ว อยู่ย่านแถวซอยคอนแวนต์นะครับผมแถวสีลมนี่เองที่สำคัญนะครับ ร้านนี้เขาโกอินเตอร์มีไปเปิดร้านนะครับที่ลอนดอนประเทศอังกฤษด้วย แล้วคู่รักที่นิวว่าเนี่ยจะเป็นใครตามนิวไปหาคำตอบกันข้างในเลยครับ คุณพาร์ทคุณรัฐ
ค่ะ
คุณพาร์ทคุณรัฐอยู่ไหน คุณพาร์ท
เสียงใครก็ไม่รู้อ่ะ
แอบมาทำอะไรกันไม่รอดาวเลยนะ พี่รัฐ
อันนี้ดาวเหรอเนี่ย
ไม่ยุ่งกับนางพัดทำไมบอกเลิกดาวไง
โอ้ใจเย็นๆก่อนดาวใจเย็นก่อน
เดี๋ยว
ดาวไม่ยอมนะ
ดาว โอ้
รัฐทำไมดาวแปลกไปหรือเปล่า
โอ้กินน้ำก่อนกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
ทำไมอ่ะ เพราะดาวอ่ะเอาอะไรอ่ะของเขา
โอ้กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน เหรอ
อะไรงงไปหมดเลยเนี่ย
โอ้ย ใจเย็นนะใจเย็นนะ
เออใจเย็น
ได้เขาจะใจล้มลงเอา
นะ
เดี๋ยวนะ
นั่งก่อน
แล้วเก้าอี้ฉันไปแล้วฉันอ้างไหนอ่ะ
นั่นน่ะเรียก
ใจเย็นๆนะดาวนะ
คุณทวีรัตน์และคุณพัชนินครับผมสวัสดีครั
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
บ
หรอ
ครับ
จากเล่ห์ร้ายเกมลว
เราเปิด เย
ง
้
เหมือนต้องเราทำผิดเราก็ต้องมา ปรับความเข้าใจแล้วก็มาง้อเขาหน่อย
แต่อย่างคนนี้ก็รู้ใช่ไหมไว้ใจไม่ได้เนี่ย
อ้าวจริงเหรอ
ระวังนะน้ำที่กินอยู่อ่ะไม่ใช่ว่าเขาเอาอะไรใส่มานะ
รองเท้าแบรนด์เนม
เอาไปกวนเหรอ
รองเท้าแบรนด์เนมใช่
อ้าวงั้นดาวกินก่อนเลย
เพราะอะไรอยากพาที่สามมาเดทที่นี่
ก็ ตอนแรกเลยเราคุยกันใช่ไหมว่าเขาเป็นคนเหนือไม่ใช่หมายถึงว่า
คุยตอนไหนอะ
ใจเย็นๆก่อน
ออกแล้วอันนี้เป็นรายการเรียวๆนะคุณผู้ชม
เรียวไม่ได้เตรียมเลยนะ
ไม่เตรียม
อันนี้ร้านอร่อยร้านดังของเชียงใหม่เพราะว่าผมมาจากเชียงใหม่ไง
นี่ไงหนุ่มเชียงใหม่และสาว
เจียงไฮ้เจ้
เจ้
นี
า
่
า
ทักทายคุณผู้ชมแบบว่าเป็นแบบว่าสำเนียงหรือภาษาเหนือหน่อยได้ไหม
โอ้อู้บ่ค่อยได้ครับผม
โอ้ยสำเนียงมาแล้ว
นี่อันนี้ก็ได้อยู่นะ
อ่ะ안 녕하 세요ค่ะ
ฮะเธอมาจากโซลเหรอ
ก็แต่งตัวมาขนาดนี้
พูดได้ไหมอะสำเนียงเหนือเนี่ย
โอ้โอ้บ่จ้างเลยเจ้า
พูดไหนนะเจ้า
เจ้า
เล็กๆน้อย
เล็กๆน้อยๆกับเจ้า
ใช่
ๆผมกับอู้บ่ค่อยได้ครับ แต่ว่าเป็นคนเหนือที่โดนัทด้วย
ใช
โดนัทก็เป็นค่นเชียงใหม่
จริงจริงเรื่องนี้ก็เหมือนรวมนักแสดงแบบว่ามาจากภาคเหนือเหมือนกันนะ
รวมละครเรื่องนี้เลย
ใช่
คนเหนือ
แต่สามคนพูดเหนือไม่ได้เลย
เอาเหรอเพราะฉะนั้นอาหารเหนือนี่คือแต่ละคนก็ต้องแบบว่ามีเมนูในดวงใจ
ใช่
อืม
เรามีไหมพี่เบนเป็นอะไร
ผมชอบ ข้าวซอยนี่แหละครับ
แล้วอย่างของเราชอบเมนูอะไร
ชอบลาบเมือง
ลาบเมือง
ลา บคั่ว
เฮ้ยวันนี้เจ้าของร้านมาเหรอ
มาเดี๋ยวมา
คุณวินใช่ไหม
ใช่ผมนัดไปแล้วว่าต้องมา
เดี๋ยวทำไมไม่รู้สคริปต์อยู่คนเดียว ที่จอดรถก็ไม่ส่งมาให้สคริปต์รายการก็ไม่มีไม่แจ้งอะไรมาเลยมาถึงก่อนทีมงานด้วยค่ะวันนี้
ก็เรื่องจริงทั้งหมด
ใช่เรื่องจริงทั้งหมด
ไม่มีอะไรจะแก้ตัวเพราะเป็นเรื่องจริงทั้งหมด
ครับ
มีเกมให้เล่นตามชื่อละครเล่ร้ายเกมลวง
ทำอาหารใช่ไหมเมื่อกี้บอกไปแล้ว
และเอาจริงๆปะอันนี้เปิดอกคุยกันเลยนะ
ครับ
ตอนแรกที่เขาบอกให้ทำอาหารนะพี่เบน
ครับ
นิวไม่เอาอันนี้นิวพูดว่าที่สามารายการนิวพาซ่า2รอบรอบนี้เป็นรอบที่
ครับ
3ทำอาหารทั้งหมด
รอบที่แล้วก็ทำอาหาร
ทำส้มตำอุ้ยอย่าเพิ่งนะ
ทำส้มตำ ไม่ต่างกัน
เดี๋ยวเราจะให้ทั้งคู่นะครับผมทำข้าวซอยสูตร signature นะครับของร้านนี้นะโดยที่เราจะมีวัตถุดิบพิเศษให้3อย่าง แต่การที่จะแลกวัตถุดิบอ่ะคุณจะต้องตอบคำถามพิเศษของเราให้ได้คำถามแลกวัตถุดิบใครจะเล่นก่อนครับ
ให้น้อง
ที่สาช่วงนี้มีคนเปย์หนักมากในไลฟ์ TikTok จริงหรือไม่ครับ
ไม่จริงค่ะ
ว้าย
พี่นิวเต้าข่าวค่ะทุกคนพี่นิวบอกว่าจะให้ยูนิเวิร์ส2ลูกตอนนี้ยังไม่ได้เลยค่ะ
แต่เป็นคนขยันไลฟ์มาก
ว่างค่ะ คือขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วกันเพราะว่าในห้องก็จะไม่ค่อยมีสาระจะพูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยแต่ทุกคนก็ยังมาฟัง
ชวนคุยนะเพราะเดี๋ยวกลัวเทปไม่พอ
กิมจิ
มาแล้ว กิมจิครับเตรียมเลยโจทย์ที่2ต่อไปของพี่เบนครับคำถามคือมีคนแอบเห็นพี่เบนไปทานข้าวกับเพื่อนสนิทชื่อย่อจอดออยากถามว่าอัปเดต status ตอนนี้คุณเป็นอะไรกับคุณจอดอครับ
โอ้โห เรียกได้ว่าเป็น คนพิเศษ เป็นคนใน
ไม่สัมภาษณ์ไม่สัมภาษณ์
ครอบครัวครับ
อุ้ยคนในครอบครัวแล้ว
ใช่ครับเพราะว่ารู้สึกได้ว่าเขา คุยกับแม่ผมบ่อยกว่าผมอีก <laughs> ทุกคนรู้อยู่แล้วแหละตอนนี้เขา สีชมพูครับ
เขามีแฟนเด็กคุณจูดี้อ่ะ
อย่าไปเอาอย่าพูดชื่อเลย
เอ้า แล้วคุณจูดี้มีความรักแล้วเราอ่ะมีความรักไหม
ก็มีความรักให้กับทุกๆคนนะครับ
อ่ะจับได้จับเลยปุ๊บคุณได้อะไร
ก็คืออะไร
ไหน
กัน
เงียบเลย อะไรอ่ะ
กระท้อนดอง
ข้อต่อไปของทิสาฮะเขาบอกว่า ล่าสุดคุณทิสาผันตัวมาเป็นแม่ค้ากับคนรู้ใจใช่ไม่ใช่ครับคุณเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวกับคนรู้ใจหรือเปล่า
กับที่บ้านอะนะ
คนรู้ใจของคุณคือ
คุณแม่แล้วก็ญาตินะ
ถูกต้อง
ชื่อร้านยังไม่มีเลย
ใช่ชื่อร้านยังไม่มีเลย
แล้วที่มาที่ไปทำไมมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอันนี้ครับ
ก็คือจริงๆอ่ะ ญาติน้าขายก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วค่ะแล้วทีนี้ก็คือเหมือนว่าอ่ะเขาก็อยาก เปิดของเขาเองด้วยแล้วก็เลยมาทำกับคุณแม่เลย
แต่เปิดแล้วตอนนี้
เปิดแล้ว
อยู่แถวไหนย่านไหน
อยู่วงสว่างซอย19ค่ะ
อุ้ยใกล้ช่องเจ็ด
ใช่
ทำตื่นเต้นทำตื่นเต้นทำตื่นเต้นแล้วเดี๋ยวไปใส่ซาวได้ปึ้ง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 
อะไรโซเดียม
อะไรคือมะดันอะ
คืออันเนี้ยไม่เข้าแล้วเนี่ยผมไม่ตอบแล้วได้ไหม
ต้องตอบเพื่อมีอะไรดีๆ
มันจะได้แค่อันเดียวไง
เผื่อมีตัวช่วยดีๆไม่ได้
งั้นอันนี้คืนได้ไหมเอาแค่อันเดียว
ข้อต่อ
ข้อต่อไป อะไรเนี่ยพี่เบนมีคนจับผิดล่าสุดไปเที่ยวต่างประเทศกับใคร
ต่างประเทศกับใคร ไม่กล้าถามไม่กล้าถาม
เนี่ยพิธีกรหรือเล่นละครนะเราอ่ะคนไหนที่พร้อมแล้วคนไหนที่แบบว่างไปพร้อมกับเราเราก็ไปเพราะว่าช่วงปีเนี้ยปีที่ผ่านมาเราค่อนข้างมีเวลาว่าง
อ๋อแล้วมี plan จะไปไหนต่ออีกไหมคะ
ตอนนี้ขอเก็บเงินก่อนครับ ไม่จับได้ไหมเนี่ยตอบแล้วนะแต่ไม่จับได้ไหมเนี่ยมัน
จับเถอะ จับเถอะ
ถ้ามันจะเข้ากันยังไงอ่ะ
คุณกลัวอะไร เพื่อนคุณ เดี๋ยวเขานี่ก่อนบอกเพื่อนคุณเป็นเจ้าของร้านมันมีนอกมีในได้
ที่เอาอันนี้ไปที่พี่จะจับเอาไหมล่ะ
แล้วถ้าไง
อ้าว
โอเค
อ่ะโอเคงั้นพี่เบนจับขึ้นมาก่อนหนึ่งอัน
คุณมาดันคืออะไรยังไม่รู้จักเลย
ปุ๊บเดี๋ยวหยุดสรุปพร้อมแรกไหม
พร้อมแรกเอาเลย
อ่ะโอเคงั้นเอามาดันให้
อันนี้มาดัน
พี่เบนและของที่จากคืนนี้ครับ
โอ้ย
ของดีใจดีใจเลยดีใจเลย
ของดีของดี อะไรไม่รู้แต่ของดีแน่ๆเลย
อะไรอ่ะแกอุ้ยเก็บกลับบ้านเลยเหรอ
ผมเป็นข้าวซอยแบบผลไม้ กระท้อนแล้วก็มะดันใช่
มันเวเดียวกัน
ใช่
มันจะเบายุ่งวุ่นวายอะไรกับความรักของที่สายแล้วเนี่ยเขาถามว่าช่วงเนี้ยหน้าตาอิ่มเอมเป็นพิเศษมีความรักหรือเปล่าจ๊ะ
เอาเรา
โอ้ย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 
โอ้ย มือสั่นเลย
เดี๋ยวพี่นิวหน้าตาแบบดีขึ้นสวยขึ้นเราต้องมีความรักด้วยเหรอ
สวยขึ้น เอาไม่รู้สิมันแบบว่าความรักมันทำให้ใจฟูไงมันทำให้ล็อกเห็นไหมล่ะหน้าแก้มเขาชมพูแล้วเลือกขนาดเนี้ย
อ๋อเหรอ เราพบแพทย์ หรือว่ามีช่างแต่งหน้าไม่ได้เหรอ
แต่งหน้า
อ๋อเหรอ มีแม่ตอนเนี้ย
รักทุกคน
ส่วน100%แม่ แม่ยิ้มแหละแม่ยิ้มแหละ
เอาอย่างนี้
200%
200%
สเปซยูนิเวิร์ส
ของพี่เบนก็ไม่ต้องตอบแล้วคำตอบสุดท้ายเพราะยังไงอะ ให้พี่
ใช่
คนละอันเลยคนละอันเลย
เบนจับก่อน ให้พี่เบนเลือกก่อนอันนี้ให้พี่เบนเลือกก่อน
ฟึบ
อ่ะ
ฟึบโอเค
เฮ้ยของพี่แบบมันไม่พ้นด้านนี้จริงๆอะ
จริงเหรอ
จริง
มันคืออะไร
อ่ะนี่พี่
ฉันก็ไม่
กินยังไงอะ
มันจะกินยังไงอ่ะ
กินยังไงอะ
ของพี่เบนนะได้คือมะม่วงแช่อิ่ม
มาดัน
กระท้อนดองและมะดันแช่อิ่มครับ
กิมจิค่ะธัญพืชรวมและเต้าหู้ไข่
ว้าว
ก็จะ healthy นิดนึงค่ะทานได้แน่นอน
ทำไมเสียงดูไม่มีแรงแล้ว โอเคอ่ะเดี๋ยวทำทีละคนไปที่เคาน์เตอร์กันเลยครับ
แต่นี่อันตรายต้องถามก่อนว่า
อ่ะ ให้พี่นิวอยู่ใกล้ๆไฟ
หรอโอ้
อืม
โห
โอ้โห
เดี๋ยวผมช่วยเขาก็คนเก่งเนาะ
ใช่ครับคนทำมาหากิน
อุ้ย เอาแล้วเอาเว้ยแต่ทำการฆาตกรรมนางเอกแล้วเหรอฮะ
ใจเย็นใจเย็น